วันนี้พามาคืนชีพช่วงล่างนะครับ Mitsubishi Pajero ตัว L049 ครับ นี่ก็จะเป็นอะไหล่ที่เราจะคืนชีพนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ โดย Pajero คันนี้นะครับเป็น Pajero ตัวนอก ความยากของรถรุ่นนี้ก็คือว่าอะไหล่ในไทยมันไม่ค่อยมีครับ แล้วก็อะไหล่นอกก็แพง การจะหาอะไหล่เทียบนี่ก็ถามว่าได้ไม่ได้แหละ แต่ก็มีความยุ่งยากและนานอยู่พอสมควรแหละครับ กว่าผมจะหาอะไหล่ช่วงล่างคันนี้ได้ครบนะครับ ก็คือแทบจะเปลี่ยนทุกจุดที่มันเสื่อมสภาพ เพราะหนึ่งด้วยรถที่มีอายุที่นานแล้ว แล้วระบบช่วงล่างที่เทียบกับรุ่นอื่นไม่ค่อยจะได้ครับ เป็นรถรุ่นของมันเองเท่านั้น มันก็เลยมีความยากอยู่พอสมควรครับ แต่ลูกค้าบอกไม่เป็นไรรอได้ใช้เวลานานหน่อยไม่เป็นไรครับ อยากให้มันกลับมาสภาพดีสมบูรณ์เหมือนใหม่อีกครั้งครับ เมื่อลูกค้าบอกมาอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับกรณีเราก็หาได้มาครบถ้วนครับ อาจจะคละแบรนด์หน่อยครับ แบรนด์ไหนมีเอาแบรนด์นั้น ถ้าแบรนด์ไหนมีซ้ำกันเอาแบรนด์ที่ดีที่สุดครับ ด้านหลังนะครับคันนี้ระบบรองรับน้ำหนักนะครับ ก็จะเป็นระบบแหนบอยู่ใช่คันนี้ระบบแหนบ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นตัว torsion bar ครับ แต่เป็นปีกนกคู่ก็จริงแต่ว่าเป็นระบบ torsion bar อยู่ และอีกอย่างหนึ่ง Pajero นะครับ ก็เป็นระบบขับ 4 ด้วยครับ ขับ 4 ที่ค่อนข้างโอเคเลยเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นอะไหล่อย่างที่บอกครับ ทั้งหมดที่เราหาได้ เราก็เริ่มประกอบเข้าไปครับโช้คอัพครับตรงรุ่น อุปกรณ์ต่างๆครับ ลูกหมากสลักปูกันโคลงยางรัดเหล็กกันโคลงครับ ยางหูแหนบ อันนี้ยากมากสลักปีกนกครับ ลูกหมากครับ ปีกนกบน ยางกันกระแทกปีกนก ลูกหมากปีกนกล่าง อันนี้ก็ยากครับบูทตัว torsion bar แล้วก็พวกระบบบังคับเลี้ยวครับ ยกชุด ลูกหมากคันชักคันส่งนอกในครับกันสะบัดครับตรงรุ่น นี่ก็สภาพหลังจากประกอบแล้วเสร็จ ซึ่งโช้คตัวนี้ครับเป็นโช้คที่ปรับได้ด้วยเป็นระบบ monotube พร้อมจัดยางใหม่ให้ลูกค้าด้วยครับ หน้าหลังยันถึงยางอะไหล่เลยครับ ทั้งหมด 5 เส้น ยางใหม่ล้วนๆเสร็จแล้วออกมานี่เลยทรงนี้หล่อครับ แล้วก็ได้ช่วงล่างที่ค่อนข้างสภาพสมบูรณ์และก็ firm ขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะเราได้โช้คใหม่เป็นระบบ monotube ทั้ง 4 ต้นพร้อมกันสะบัดใหม่ครับ จากโรบัสซึ่งผลิตได้ตรงรุ่นครับ จากการทดลองขับครับรถกลับมารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ Fit and Firm อีกครั้งหนึ่งใครนะครับมีรถเก่าหาอะไรไม่ได้ อยากให้กลับมา firm อีกครั้งมาเลยครับ S.T.B Power เรารับจบให้ครับ